นี่ใส่ลูกชิ้นปลาด้วยนะคะ สีสันน่ากินมาก ข้นอยู่นะ นี่ เนื้อปลาทูน่า ใส่กระชายลงไปเพิ่มกลิ่นหอมมากทุกคน ลูกชิ้นปลาเพิ่มไป โอ้ย น่ากินมากทุกคน อีกนิดนึงเอาน้ำอีกนิดนึง พุดใส่ใบมะกรูดนะคะ ปิดไฟ วันนี้นะคะเราทำขนมจีนน้ำยาค่ะ ก็นี่เดี๋ยวก่อนให้ดูนะคะ นี่ใช้อันนี้นะคะ เครื่องปรุงน้ำยา ของยี่ห้อโลโบ้นะคะนี่ เขาก็มีวิธีบอกว่าต้องทำยังไงบ้าง นี่นะคะ แล้วเขาบอกให้ใส่เนื้อ เนื้อปลานะคะ นุ้ยก็ใส่เป็นปลาทูน่านะคะ ที่แบบว่าเป็น คล้ายๆปลาทูน่าที่เราสับนะคะ ก็คือมันไม่ได้เป็นชิ้นใหญ่นะ เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ อันนี้ใส่ลงไปหมดเลย ใส่พริกแกงแดงเพิ่มไปด้วยนะคะ ตอนทำใส่ อืมกลืนน้ำลาย <laughs> ใส่กระชายนะคะ ใส่กระชายลงไปเพิ่มนะคะ นี่ ทำหม้อแบบนี้หม้อสูง เพราะว่าไม่อยากให้เครื่องแกงกระเด็นแบบเปื้อน ก็เลยใช้หม้อสูงนะคะ นี่ใส่ลูกชิ้นปลาด้วยนะคะ สีสันน่ากินมาก กินคนเดียวไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แล้วก็ใส่กะทิเพิ่มไปค่ะ เดี๋ยวนุ้ยจะปรุงรสด้วยน้ำปลา แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะใส่ ใส่เขาเรียกว่าอะไรนะ ผงคนอนะคะ หรือว่าผงรสดี เออ นี่นะคะ ถ้าใครอยากทำก็ลองใส่ดูนะคะ นี่ใส่ตามที่นุ้ยบอกกันแหละ ทำไม่ยากค่ะ ก็มั่วๆ <laughs> มั่วๆไปนะคะ ทำมั่วๆไปเดี๋ยวก็กิน กินได้เองค่ะ ทำเองกินเองอร่อย ให้ดูอีกทีนึงนะคะ นี่ สีสันนะคะ จัดจ้าน สี สีแดงเครื่องแกงออกมาชัดเจนนะคะ เพราะว่านุ้ยใส่ พริกแกงแดงเพิ่มไปค่ะ ใครอยากกินก็ลองดูนะคะ วันนี้กินเท่านี้ค่ะ ขนมจีน เดี๋ยวให้ดูขนมจีนนะคะ เป็นขนมจีนนะคะ วันนี้ตะบะแตกนะคะ กินขนมจีนค่ะ เพราะว่ามันเป็นแป้ง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ กินได้ไม่ต้องแบบเข้มงวดมากนะคะ ก็พอกินได้แล้วก็ จำกัดการกินอาหารเอานะคะ ลูกชิ้นปลาก็น่ากินมากเลยนะคะทุกคน โอเค ประมาณนี้นะคะ มาค่ะ มากินขนมจีนน้ำยานะคะ นี่เดี๋ยวหนูจะตักนะคะ แล้วก็ขนมจีนนะ อืม มันก็ได้อยู่นะ ราดลงไปเลยค่ะ สีสันสวยงามนะคะทุกคน อืม ข้นอยู่นะ นี่ เนื้อปลาทูน่า ใส่กระชายลงไปเพิ่มกลิ่นหอมมากทุกคน ลูกชิ้นปลาเพิ่มไป อุ้ย น่ากินมากทุกคน อีกนิดนึง เอาน้ำอีกนิดนึง รสดอก นี่นะคะ ใครสนใจ คนทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งนะคะ แบบนุ้ยเนี่ย นี่นะคะ ใช้ตัวนี้เลยนะ น้ำเครื่องปรุงน้ำยาขนมจีนนะคะ ตาโลโบ้นะคะ ถ้าอยากให้เข้มข้นก็ใส่พริกแกงแดงลงไปเพิ่มนะคะ ใส่กระชาย ใบมะกรูด ใส่พริกนะคะ ใส่ลงไปเลย เนี่ย แล้วเราก็มีผักนะคะ สำหรับแม่บ้านมือสมัครเล่นนะคะ ใส่ทูน่านะคะ ใส่ปลาทูน่าลงไปนะคะ โอเคทุกคนประมาณนี้ค่ะ โอ้ น่ากินมากเลย โอเคค่ะ นุ้ยก็กินขนมจีนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วนี่ก็เป็นน้ำขนมจีนที่เหลือนะคะ ไม่มีลูกชิ้นปลานะ เพราะนุ้ยกินลูกชิ้นปลาไปหมดแล้ว เหลือแต่น้ำนะคะ เก็บไว้กินมื้อถัดไปได้นะคะ แล้วนี่ก็คือขนมจีนนะคะ เดี๋ยวจะเอาเข้าตู้เย็น ขนมจีนนี้ถ้าเอาเข้าตู้เย็นแล้วมันก็จะแข็งนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เวลากินพรุ่งนี้เนี่ยเราก็อุ่นน้ำขนมจีนเสร็จแล้วก็ใส่ขนมจีนลงไปได้เลย เวลาเราอุ่นนะคะ อุ่นอาหารนะ ก็มีผักสลัดนะคะ แล้วก็มีน้ำผึ้งอยู่ตรงนู้นนะคะ อืม ทำกับข้าวเสร็จแล้วเราก็ล้างถ้วยล้างหม้อล้างไหให้ให้หมดจดให้สะอาดนะคะ ก็ไม่เก็บค้างไว้ในซิงค์ให้มันแบบสกปรกนะคะ เราก็ล้างเลยเรียบร้อย นี่นะคะ ไว้กินในมื้อถัดไปอาจจะไม่กินพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่ากินไปวันนี้เนี่ยสองจานเลย <laughs> กินไปสองจานนะคะ คิดว่าอาจจะเก็บไว้กินสักอีกสักสองสามวันข้างหน้านะคะ ทำงานเลิกมาแล้วก็อาจจะอยากกินขนมจีนก็เดี๋ยวกินขนมจีนวันหลัง เก็บเอาไว้ในตู้เย็นได้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็เป็น มันฝรั่งนะคะ ต้มไว้ให้สามีนะคะ มันฝรั่งหัวเล็กๆนะคะ หัวเล็กๆ โอเคละค่ะ วันนี้นุ้ยก็มาแชร์ประสบการณ์การใช้ชีวิตที่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะ นุ้ยก็อยู่ที่อเมริกา นุ้ยก็ทำกับข้าวไม่เก่งหรอก ก็ค่อยค่อยๆฝึกทำไปนะคะ อยากกินเลยก็ค่อยค่อยฝึกนะคะ แต่ว่านุ้ยก็ไม่ได้เก่ง ก็ทำไปมั่วๆนะ <laughs> ทำไปมั่วๆ เดี๋ยวก็กินได้เองเนาะ วันนี้นุ้ยก็ขอตัวลาไปกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ